ยดูวิวเดินออกจากบ้านของสุมายาเช้านี้ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็โดน Facebook บล็อกไลฟ์ก็ไม่มีเน็ต <laughs> เอ้ยไม่มีเน็ต แล้วก็ไม่มีเน็ตด้วยใช่ แล้วก็ไม่มีเน็ตด้วย โอ้ยมายา มายาไปนู่นแล้ว โอ้ยคุณปู่ สลามอะลัยกุม
Kumurtak.
เลสลามสลามอะลัยกุม
Assalamualaikum.
สลามอะลัยกุมตี how are you? What happened?
हाँ, वो टूट गया।
โอ้ทิกทิกทิกโอ้ยโดน ตัดไอโดนเขาจะเรียกอะไรอ่ะ จบเถอะ <laughs> เดี๋ยวตามมายาไม่ทัน โดนอะไรมีด เออคล้ายๆมีดอะค่ะตัดอันนู้นเป็นไร่ อันนี้พวกเรากำลังจะทำสวนทำไร่นะคะ ต้นแอปเปิลยังดอกไม้ไม่บาน สลามอะลัยกุมนี่อันนี้ นี่สวนของเพื่อนบ้านโอ้ยดูภูเขาหิมะข้างหลังวันนี้สวยมาก